สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอัปเดตตัวกล้วยน้ำว้าด่างนะครับ หลังจากที่ผมได้ตัว ต้นแม่มานะครับ ซึ่งมีความสวยงามของใบนี่ว้าวมากเลยนะครับ ตอนนี้เราแยกหน่อออกไปแล้วทั้งหมด 3 หน่อนะครับ แต่ก็มีหน่อที่ออกมาใหม่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหน่อที่ 5 นะครับ อันนี้เป็นหน่อที่ 5 นะ ก็ เขียวนะครับ เขียวเขียวเขียว นี่เราได้หน่อเขียวไป 3 หน่อแล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็มีด่างด่างมากด่างน้อยก็ว่าไป <laughs> นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เป็นหน่อที่เพิ่งจะ แทงออกมาได้ประมาณสัก 2 สัปดาห์นะครับลองไปดูใกล้ๆ ตอนแรกก็แอบลุ้นว่า มันจะด่างไหม นะครับแต่อันนี้ถ้าถามผมสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวใบนี้นี่สวยเลย ก็ยังแอบลุ้นว่าใบต่อไปจะด่างไหมนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าใบต่อไปเนี่ยฮะด่างเห็นไหม เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวรอใบนี้กลางนะครับ ก็จะแยกออกจากต้นแม่ แล้วพอในระหว่างที่ต้นนี้ออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นหน่อนี้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย หน่อนี้แทงออกมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ก็ยังตุ่มๆอยู่ ถ้าจากประสบการณ์นะครับ มาช้าแบบนี้ด่าง หมายถึงว่าโตช้าครับด่าง ในระหว่างนั้นเมื่อไอตัวตุ่มๆนี้มานะครับ ปรากฏว่านี่ หน่อนี้แทงออกมา ตามมาเลยครับ ก็ตอนแรกก็แอบคิดว่าเอ๊ะจะด่างไหมหรือจะเผือกนะครับ หรือว่าจะเขียว แต่สรุปแล้วนะครับนี่ ออกมาเป็นด่าง เนาะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมกล้วยด่างถึงแพงสำหรับกล้วยด่างที่ มันเป็นความ ผิดพลาดของ ตัวต้นไม้นะครับ แล้วที่สำคัญคือ มันด่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ด่างทุกต้นด่างทุกใบแล้วด่างแล้วก็ไม่ได้สวยทุกต้นหรือลวดลายนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันออกไปนะ มันก็จะทำให้คนที่เลี้ยงเนี่ย ได้มีความสุขได้ลุ้นกับใบ ที่มันจะออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ต้นนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไป ปลูกเพื่อที่จะทดลองดูว่า ต้นลูกของเขียวแม่ด่างเนี่ยจะออกมาด่างไหมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ในการอัปเดตกล้วยน้ำว้าของผม ถ้าใครสนใจนะครับก็คอมเมนต์ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ จะได้มาอัปเดตกล้วยสวยๆนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพนี้เลยครับ สวัสดีครับ